นี่คือสรุปเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์วรรณคดีที่พูดถึงเรื่องความสามัคคีนะครับ สามัคคีเภทคำฉันท์เนี่ยนะครับ เป็นวรรณคดีแบบคำฉันท์ซึ่งก็เอ่อเป็นร้อยกรองไทยที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย แต่งโดยนายชิตบุรทัตตอนปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สมัยรัชกาลที่ หก เลย ช่วงนั้นบ้านเมืองกับโลกก็ตึงเครียดๆกันอยู่ เนื้อเรื่องเนี่ยเขาเอามาจากชาดกในพุทธศาสนา เล่าถึงแคว้นวัชชีที่เคยแข็งแกร่งมากๆ แต่สุดท้ายก็ล่มสลายไป เพราะโดนยุให้แตกข้อกันไงครับ เรื่องนี้เลยแต่งขึ้นมาเพื่อเตือนใจคนไทยโดยเฉพาะเลย ทีนี้แก่นสำคัญที่เราควรรู้กันเนี่ยมีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องเนื้อหาแล้วก็ข้อคิด ชัดๆ เลยคือ เขาชี้เห็นว่าการแตกความสามัคคีเนี่ยมันนำไปสู่ความพินาศได้จริง ๆ นะครับ เหมือนที่แคว้นวัชชีล่มไปเพราะกษัตริย์ลิชวี ดันไปหลงกลไม่เชื่อใจกันเอง แต่ถ้าสามัคคีกันแล้วก็ยึดหลักอปริหานิยธรรม เจ็ด ประการ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติให้หมู่คณะเจริญมั่นคงอะนะ ก็จะรักษาบ้านเมืองไว้ได้ เรื่องนี้เลยสอนเราว่าต้องใช้ปัญญา อย่าหูเบา ต่อมาเรื่องที่สองคือความงามทางวรรณศิลป์ อันนี้น่าทึ่งมาก คุณชิตบุรทัตนี่เก่งมากๆ เรื่องแต่งคำฉันท์ท่านเลือกใช้ฉันท์หลายแบบให้เข้ากับเนื้อหาอารมณ์เป๊ะๆเลย อย่างบทไหว้ครูก็ใช้ฉันท์ที่ฟังดูขลังๆหน่อย หรือตอนกรวดก็ใช้ฉันท์ที่ฟังดูดุดัน แล้วภาษาที่ใช้ก็เพราะมาก มีเล่นเสียงเล่นสัมผัส อ่านแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยครับ สุดท้ายนะครับ ประเด็นที่ สาม เรื่องคุณค่าต่อสังคมและวัฒนธรรม คือถึงแม้เรื่องมันจะเกิดในอินเดียโบราณนะ แต่แก่นเรื่องมันเน้นหลักธรรมพุทธอย่างอปริหานิยธรรม ซึ่งสำคัญกับสังคมไทยเรามานานแล้ว สามัคคีเภทคำฉันท์เลยไม่ใช่แค่วรรณคดีธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นเครื่องมือปลุกใจ ให้รักชาติ ให้เป็นปึกแผ่น โดยเฉพาะตอนบ้านเมืองมีปัญหา สรุปก็คือ สามัคคีเภทคำฉันท์เนี่ยเป็นวรรณกรรมอมตะที่สำคัญมาก ทั้งเตือนใจเรื่องพลังความสามัคคี แล้วก็โชว์ฝีมือกวีขั้นเทพจริง ๆ ครับ